Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชนม์ ชูเลื่อน รหัสนักศึกษา 6721126074 หมู่เรียน D3 วันนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องปัญหาไฟป่าในประเทศกรีซ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ กรีซมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐเฮลเลนิกส์ เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรป มีเมืองหลวงชื่อกรุงเอเธนส์ และมีประชากรอยู่ที่ 10.39 ล้านคนในปี พ.ศ. 2557 มีพื้นที่ทั้งหมด 131,957 ตารางกิโลเมตร ไฟป่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ปัญหาไฟป่าในประเทศกรีซเกิดขึ้นเมื่อหลายปีผ่านมา ซึ่งในแต่ละปีก็มีเหตุการณ์ไฟป่าที่รุนแรงเกิดขึ้นหลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน เช่น ปี 2561 เกิดไฟป่าครั้งร้ายแรงที่แคว้นแอนตาร์กติกา ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 88 ราย ปี 2564 เกาะอีเวียประสบปัญหาไฟป่าครั้งใหญ่ ทำให้บ้านเรือนและพื้นที่ป่าไม้เสียหาย ปี 2566 กรีซเผชิญกับฤดูไฟป่ารุนแรงอีกครั้ง มีรายงานว่าไฟป่ากว่า 160 ครั้งในวันเดียว และปี 2567 เกิดไฟป่าหลายจุดใกล้กับเมืองเอเธนส์ โดยเฉพาะในเมืองมาราธอน ปัญหาการเกิดไฟป่า 1. การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ กรีซเผชิญกับคลื่นความร้อนสูงเป็นประวัติการณ์ และสภาพอากาศที่แห้งแล้งรุนแรงขึ้น ซึ่งทำให้ป่าไม้กลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างรวดเร็ว 2. สภาพอากาศ ลมแรงและทิศทางลมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็วและยากต่อการควบคุม 3. ปัจจัยอื่น ๆ อาจมีสาเหตุมาจากมนุษย์ เช่น การจุดไฟโดยไม่ตั้งใจ หรือความประมาท ผลกระทบของไฟป่า 1. ความเสียหายต่อบ้านเรือนและทรัพย์สิน ไฟป่าได้เผาทำลายบ้านเรือนและธุรกิจในหลายพื้นที่ของประชาชน 2. การอพยพประชาชน ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพหนีออกจากบ้านเรือน 3. ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต มีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากไฟไหม้และมีปัญหาระบบทางเดินหายใจ รวมไปถึงมีผู้เสียชีวิตในบางเหตุการณ์ 4. ความเสียหายต่อทางธรรมชาติ ไฟป่าได้ทำลายพื้นที่ป่าและอุทยานในประเทศ การรับมือและการแก้ปัญหา 1. การระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง เจ้าหน้าที่จำนวนมากพร้อมด้วยเครื่องมือ และเครื่องบินดับเพลิงถูกส่งเข้าควบคุมสถานการณ์ 2. การแจ้งเตือนและคำสั่งอพยพ หน่วยงานการป้องกันพลเรือน ส่งคำเตือนและคำสั่งอพยพ ผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือโทรศัพท์มือถือของประชาชนในประเทศ 3. การตั้งกระทรวงสภาพภูมิอากาศ เพื่อรับมือกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศอย่างจริงจัง 4. การจับกุมผู้กระทำความผิด มีการจับกุมผู้กระทำความผิด หรือผู้ที่ถูกสงสัยว่ามีการวางเพลิงไฟป่า ต่อมานะคะจะเป็นในแง่ของความเกี่ยวข้องทางภูมิศาสตร์ ปัญหาไฟป่าในประเทศกรีซเนี่ยมีความสัมพันธ์กับภูมิศาสตร์ทั้งในแง่ของลักษณะทางภูมิประเทศ ประเทศกรีซเนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นภูเขาและมีเกาะเป็นจำนวนมาก ทำให้เวลามีไฟไหม้ป่าเนี่ยไฟจะลุกลามได้ง่ายนะคะ และยากต่อการเข้าถึงในการควบคุมเพลิงค่ะ และสภาพอากาศนะคะ ประเทศกรีซเนี่ยมีอากาศร้อนและแห้งแล้งนะคะ เป็นเวลานานทำให้พืชพันธุ์แห้งค่ะ และกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเวลาเกิดไฟไหม้นั่นเองค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้ทราบถึงปัญหาของการเกิดไฟป่าในประเทศกรีซแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมาจากการเกิดโลกร้อนนะคะทำให้ไฟป่าเนี่ยลุกลามได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะสภาพภูมิอากาศเนี่ยมีความแห้งแล้งนะคะในประเทศกรีซค่ะ ค่ะ ปัญหาไฟป่านะคะสามารถเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่พื้นที่ร้อนเท่านั้นนะคะ เนื่องจากมีการกระทำของมนุษย์เป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ รักษาโลกร้อนกันด้วยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาฟังเสียงของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาไฟป่าค่ะ
Angry. I feel angry. I lost my home. I lost my home. I lost my place, my birthday place. Nothing will be the same the next day. I am very angry. Most people here are very angry.
Terrible. I cannot explain to you, like in the horror movie. You see the horror movie, you got afraid and you tell to yourself, okay, this is movie. But now this is not the movie. This is our real life. This is horror that we live for the last one week. Almost.
ไฟที่เกิดขึ้นก็เกิดจากคลื่นความร้อนนะคะ ตอนนี้
ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลแหล่งข่าวนะคะ www.matichon.com ค่ะ และสำนักพิมพ์ไทย PBS ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
Audio Jungle.